สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะครับ
โอ้หลายต้นเหลือเกิน
วันนี้เราเดินทางมาที่บ้านยายบุญนะครับ นี่บนบ้านยายบุญ ซึ่งยายบุญบอกว่าเสาทุกต้นเป็นไม้ตะเคียนนะครับ เป็นไม้ตะเคียน เดี๋ยวเราจะรอดูไปด้วยกันนะครับ
ขาวนี่แหละขาวนี่แหละ
คราวนี้แหละแม่น
นี่คือขาวนี้
ยาอยู่
เสาทุกต้นนะครับ ในบ้านหลังนี้นะครับ เป็นไม้ตะเคียนนะครับ
บ้านหลังนี้
ซึ่ง
ข้างหลัง
แม่ล่าง
เสาตะเคียนข้างหลัง
นะครับ ได้บุญนะครับ
เสาทุกต้นที่มี
แต่ที่ เป็นส
เป็นไม้ตะเคียนทั้งหมดเลยนะครับ
มา
ผู้ชม
ธรรมะ
เราจะมาขอโชคกับแม่
นิมาสการ
สวัสดีครับ
ตะเคียนกัน
นะ
สวัสดีพัดนะครับ มาก่อนใครๆเลย
ครับตอนนี้ ยายบุญก็เริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
วันนี้เรามากันหลายช่องนะครับ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมัง
สาธุสาธุสาธุ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สาธุ
ตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรย สิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรย อิติโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจิตนะสัมปันโน
ทำไมเป็นอย่างนี้
สันทิติโกอาคาลิโกเอปิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิโกวิญโญหิติ
เนี่ย หายไปไหน
จุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอิจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะตังอุตตะ ปุริสยุคานิอัตตะปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะริโย อันตปุญญาเกตังโลกัสสะ
สาธุสาธุสาธุ รวยๆเฮงๆปังๆนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้แต่คงถวาย ให้แต่มีดอกไม้มีธูปเทียน มีหมากมีพลูมี น้ำจากมาถวาย มีขันมีขัน
โชคกับแม่ตะเคียน บ้านยายบุญ เป็นเสาแม่ตะเคียน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นยังไง
ด้วยติจะด้วยเตตะด้วยติตะด้วยติตะด้วยตะด้วยติตะด้วยติตะ
โอ้ เสียงรถเนาะดังมาก
หยุด
ยัง
คุย
มาแล้วบ่
มาทำอะไรเยอะแยะ
โอ้ ว่าสิมาขอโชคขอลาภกับปู่นี่แหละ
โชคลาภมันอยู่ที่นู้นตลาด
อ้าว
อยู่
โชคลาภอยู่ที่ตลาด
ผมบอกว่าไผเนาะครับนี่
แม่ตะเคียน
รู้ไหม
ครับ
มันโชคลาภมันอยู่ที่ตลาดนะ ที่นี้ไม่มี มีแต่หวย
โอ้
โอ้
ขอหวยเนี่ยครับ
มาหาตัวเลข
หาตัวเลขใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ บอกว่าหาตัวเลข มาหาโชคหาลาภ แถวนี้ไม่มีนะลูก
ครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ มีแต่เลขเนาะ
มีแต่หวย มีแต่เบอร์
ครับ
จะมาขอเจ้าแม่ตะเคียนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขอกับแม่ตะเคียนครับ
จะขอกับเจ้าแม่ตะเคียน อยู่ตรงนี้นานแล้ว ไม่เคยได้ออกไปไหนสักที อยู่แต่ในห้อง พอขังไว้ไม่มีโอกาสจะออกไป วันนี้ออกมา วันนี้ออกมา มาดูสิ ทุกวัน แต่ก่อนไม่เคยได้ออกมานะ เพราะออกมาไม่ได้ เขามัดไว้ เขาไม่ให้ออก ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ จะกินอะไรก็ไม่ได้กิน จะทานขนมก็ไม่ได้ทาน นี่ยายคนนี้มันใจดำอำมหิตจริงๆ เนาะ
อยากเห็นหน้าแม่ตะเคียนเด้ แม่ตะเคียน
ยังไม่อยากเห็นหน้าเจ้าแม่ตะเคียน
ครับ
ตะเคียนทองใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะบอกให้รู้นะ
แม่ตะเคียนอยู่นี่เยอะไหมครับ
เอานับดู แต่มันอยู่ต้นเดียว แถวโน้นแถวโน้นโน้นโน้นมันไม่มีแล้ว มันก็อยู่ตรงนี้ต้นเดียว
มันรวมกันอยู่ตรงนี้
กลางนี่บ่ครับ
อยู่ต้นนี้ครับ
อยู่ต้นเดียว อยู่ต้นเดียว
ครับ
นี่ต้นที่ผูกผ้าสีนี่นะครับ
ต้นนี้แหละ เอาน้ำอบน้ำหอมมาทาให้เขาหน่อยสิ เอาเนี่ย
เอาทาน้ำหอมให้หน่อยครับ
ทาน้ำหอมหน่อย
ให้มันหอม เดี๋ยวเขาจะเปิดให้เอง เขาว่าจะให้ตัวไหน ตัวไหนมันจะออกก็ให้ตัวนั้นนะเจ้าแม่ ถ้าตัวไหนไม่ออกไม่ต้องให้นะ
เอาทาให้หน่อยครับผม
ทาน้ำหอมหน่อย
อา ฉีดน้ำหอม โอ้ ฉีดน้ำหอมให้หน่อย
นี่ นี่
เลย นี่อยู่ตรงกลางนะครับ
นี่ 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 น้ำหอมอยู่นี่เด้อ
ฉีดแล้วหอมมากเลย
ฉีดแล้ว ฉีดแล้ว
หอม น้ำหอม
หอมจริงๆ
เอาฉีดน้ำหอม
หอมจริง
ๆ แล้วงวดหลังมาก็
โอ้ ติดหลังบ่าวที
กลางบ้านเลยนะครับ ตะเคียน
แม่ตะเคียนชื่อว่าหยังเนาะ
เสาตะเคียนกลางบ้านเลยนะครับ
ตะเคียนทองจ้า
ตะเคียน
อ๋อ แม่ตะเคียนทองเฉย
ๆ แม่ตะเคียนทอง
มันโดนหลังบ่าวทีเต็มๆ เลย เปียกหมดเลยเนี่ย
เครื่องสำอางมาถวายหน่อยสิลูกเนาะ อยากได้
ครับ
หวี กระจก เครื่องสำอาง
โอ้ หอม
ชุดยังไม่เอาชุดยังไม่เอา
หอมกรุ่มเลยน้ำหอม กรุ่มเลย
ชุดยังไม่เอา เพราะยังไม่ได้เงิน
ครับ
ถ้าได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ เวลานี้ยังไม่มีงบ งบยังไม่มี เพิ่งออกมา เพิ่งออกมาจ้ะ เพิ่งออกมาจ้า ออกมาได้ 2-3 วันแล้วจ้า
ครับ
อยู่แต่ในห้อง ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่เคย ไม่เห็นแสงสว่างอะไรสักอย่างเลย
ครับ
อยู่แต่ในห้อง สงสารไหมล่ะ
สงสาร
สงสารเจ้าแม่ตะเคียนไหม อยู่
ชุดเครื่องแป้งนี่ ถ้าไม่ถูกเลขก็ไม่มีเงินอีกนะเจ้าแม่
เอ้า ก็ยังว่าแหละ ถ้าไม่ถูกจะเอาอะไรไปซื้อเนาะ
ครับ
แน่นอนนะ เขาให้ตัวเกินๆ มาแล้วนะ แต่ยังไม่ได้จับคู่ให้
จับคู่มาเลยครับ
เอาให้มัน
จับคู่มาเลย
ครับผม
ดู จะแม่น แม่น แม่นไหม แม่นไหม
เอาให้แม่นๆ นะครับ นะครับ
ตัวนี้ที่หนึ่งเลย
ครับ
เอาให้แม่นๆ
หาซื้อมันมี ไม่มี ไม่มี ไม่มีแล้ว หมดแล้ว แน่นอน ถ้าไม่เชื่อ เอาไปซื้อดูที่มีไหม ไม่มี
ตัวใดเนาะค่ะ
ตัวจะให้นี่แหละ
ตัวจะให้ตัวไหนครับ
ตัว 12 ไงลูก
โอ้
12
12
12 เน้น 12 เลย ตัวเดียว
สองตัวเดียว
วิ่งสอง วิ่งหนึ่งก็ 12 ก็ 11 จับคู่เอา 11 เบิ้ล
11
12 11
แล้วก็ตัวไอ้ตัวสามมัน333อะไร หาคู่เอาสามอะไรบอกมานะ สามอะไรเจ้าแม่บอกรู้อะบอกลูกศิษย์ลูกหาด้วย คน FC มาเยอะนะไม่สงสารเขาหรือไง สามวิ่งสามตัวเดียวสามอะไร อ้าว สามอะไร
ครับ
ยกมือ
ยกมือขึ้น
ยกมือ
สามอะไร
ส
3
สามอะไรเลขอะไร
าม
6
ไม่ใช่36
สามหก
36
36
36
36
ใช่36
36
ไปซื้อเลยไปซื้อเอาเลยไปซื้อออกจากนี่ไปเอาเลย ไม่ต้อง รอแค่นี้แหละ ไม่เยอะหรอกสองหางสองหาง
มีหนึ่งสอง
สามตัวมีไหม
สามตัว
หนึ่งสองหนึ่งก็36มีสามตัวไหมครับ
สามตัว สามตัวมีไหม
ไม่มีจ้าไม่มีวันหลังค่อยเอา
สองตัว มันก็ได้แค่
เอาตัว
ลิปสติกแค่นั้นแล้ว ต้องได้สามตัวถึงจะได้ชุด
โอ้ยทำไมมันขี้ที่แท้เนาะ
อืมอืม
เออ
ทำไมขู่แม่ตะเคียน
ทำไมขู่อย่างนั้นล่ะ
อืม
ไม่รู้แล้ว
สองตัวก็ได้แค่ลิปสติกแค่นั้นแหละต้องได้สามตัวถึงจะได้ชุด น้ำอบน้ำหอม
ชุดเอาไว้ให้มันเข้าก่อนสิลูกให้มันเข้าก่อน สองตัวก็ให้แล้ว เบิ้ลนะ11กับ12แล้วก็36 36จะเอาอะไรอีกสามตัว
เอาสามตัวเนาะ
สามตัวมันมี มันหายาก
อืม
หายากจริงๆเอาจะเอาสามตัวบอก
แม่ตะเคียนหาไม่ยากหรอกตะเคียน
ครับผม
เอาดูก่อนดูให้ดีก่อนนะ
ดูดีๆครับขอสามตัวหน่อยแม่ตะเคียน
ดูให้ดีก่อน จะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดอยู่ข้างหน้า
แปดอยู่ข้างหน้า
แปดอยู่ข้างหน้าเอาแปดหลักร้อย
ก็จะมี836บอกครับ
ใช่ใช่
อืม
836
812
แล้วแต่
811
แล้วแต่จะคิดเอา
เรียกว่า
โอเคเอาพูดออกไปข้างนอกเลย
เอา
พูดออกไปอีก
เอาทำไมเขียน
โอ้ยเอามัน
โอเค
เออนั่นแหละ
โอ้ยร้อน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 
โอ้แม่ตะเคียนร้อนแล้วทีนี้
แม่ตะเคียนร้อนแล้วบอกครับ
ร้อนจริงๆเลยร้อนจริงๆเลยร้อนจริงๆเลยวันนี้ทำไมร้อนจริงๆวันนี้ทำไมร้อนจริงๆล่ะเอาทุกวันไม่เห็นร้อนเลย
812
วันนี้เอา
811 836
ร้อน ร้อนจริงๆอาจารย์ว่าไงล่ะไปนั่งอยู่ทำไมล่ะ
812 811
อาจารย์บอกมาที่ว่ามันถูกหรือมันผิด
836
อาจารย์
แต่นะ
อาจารย์
อาจารย์
ครับผม
เอาไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะไม่สงสารเจ้าแม่ตะเคียนยังไง
อืม ดีวะอ๋อ
มาดูสิ
มันถูกไหมอาจารย์
ถูกไหมอาจารย์ไหม
มันถูกไหม
ถูกไหม
ถูกไหมตัวนี้ถูกไหม
อาจารย์เจ้าแม่
อาจารย์
ครับ
ตะเคียนให้ถูกไหม
ถูกแล้วครับผม
ถูกแล้ว
ครับผม
โอเคใช่ไหม
ครับผม
แน่นอนนะ
ครับผม
อย่าโกหกนะ
อ้าวแล้ว
ครับผม
เอาแล้ว
เอา
โกหกไม่ได้
<laughs>
มาแล้วลงมาตะเคียน
นะ
ตะเคียนต้องถามอาจารย์แล้ว
เริ่มถามอาจารย์แล้ว
โกหกไม่ได้นะอาจารย์ถ้านั้นไปด้วยกันไม่รอดนะ เอ้าเงียบ
เงียบ
เงียบ
ครับผม
อ้าวครับทุกอย่าง
ไม่โกหกครับ
โกหกผิดศีลนะอาจารย์ เจ้าแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้มีศีลมีธรรมนะไม่ใช่ไม่มีศีลมีธรรม
836
836
ถือบ่ครับแม่ตะเคียน
จ้าถูกจ้า
ถูกจ้า
นานถูก
ผม
เอา
ถูกจ้า
จ้า
โอเค
แน่นอน
ถูกแน่นอน
ถูกแน่นอน
แม่ตะเคียนเราถูกแล้วจ้า
ถูกแน่นอน
ถูกแล้วจ้าไม่โกหกนะจ้า
ถูกแล้วจ้าไม่โกหกนะจ้า
ไม่เคยพูดนะเพิ่งพูดนี่แหละ
อ่า
เกิดมาเป็นเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้นานแล้วกี่ปีละนับดูสิ นับดูกี่ปี
กี่ปีแล้วครับอยู่กี่ปีแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
อยู่ตรงนี้กี่ปี
เนาะ
เด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม
ไม่เคยได้ออกไปไหนเลย
ครับ
ถ้าไม่มีบุญคุณของอาจารย์น่ะ
ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ครับ
เจ้าแม่ตะเคียนไม่ได้ออกมาจริงๆนะ
ยายบุญ ขอเลขกับแม่
ครับ
วันนั้น
ตะเคียนทองนะครับผม
วันที่จะได้ออกคืออาจารย์มาแต่ไหนไม่รู้
ขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม
อาจารย์มาแต่ไหนไม่รู้มาขึ้นปล่อยให้เจ้าแม่ตะเคียนออก
มาปลดปล่อยแม่ตะเคียน
บุญกุศลของอาจารย์บุญกุศลของอาจารย์ที่จะปล่อยให้เจ้าแม่ตะเคียนออก ขอให้อาจารย์รุ่งเรืองนะอาจารย์นะขอให้แม่นๆนะไปเอา
ส
สาธุ
ไปตรงไหน ขอให้แม่นๆนะอาจารย์นะที่ช่วยเหลือเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนไม่
สาธุ สาธุสาธุ
มันเป็นเลขสอง
ลืมเลย
อืม
ไม่ลืมจากอาจารย์
มันขึ้นเลข
ครับ
ไม่ลืม
ที่มันน้ำหอม
ไม่ลืมแน่นอน
มันขึ้นเป็นเลข
ไม่ลืมแน่นอน
ไม่ลืม
อืม
มันอยู่ในสอง ห้ามันอยู่ในสอง
ที่ปล่อยให้เจ้าแม่ตะเคียนมานั่งคุยกันอยู่กับยายบุญเนี่ยสิงร่างยายบุญ สิงร่างคนอื่นไม่ได้หรอกลูกสิงร่างคนอื่นไม่ได้
สูตรนะ สูตร
สิงร่างยายบุญ
นี่ขึ้นเลขสี่ตัวตัวนี้ห้า
อาจารย์ ยายบุญมีพลังไหม
มีครับผมมี
อาจารย์
มี
ครับ
แน่นอนนะ
ครับผม
อย่าโกหกนะ
ครับผม
ครับ
บาปบาปบาปวันพระด้วยวันนี้
ดูแม่ตะเคียนนะครับคุณผู้ชม
มีครับผมมีครับ
เดี๋ยวดูแม่ตะเคียนก่อนนะ
ดี ทำบุญประจำมีพลังกระแสจิตเยอะแยะ
เคียนอยู่ไหน
ครับผม
แน่นอนจริงๆเลยเอาพอใจหรือยัง
แม่ตะเคียนเสาพญานาคบ้านบน
พอใจ
พอใจหรือยัง
พอใจแล้วครับผมถ้า
พอใจแล้วครับ
ถ้าพอใจเดี๋ยว
ถูกจะพอใจมากกว่านี้อีก
อะไรอีกถูกมันก็พอใจทุกคนนั่นแหละ เอาไปแล้วไม่ใช่ไม่ซื้อเองหรอกเอาไปให้คนอื่น
ครับ
แน่นอน
ครับ
ไม่ใช่ไม่ซื้อเองหรอกให้คนอื่น ก็ธรรมดาเราเกิดมาเป็นคน เราเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน อยู่ด้วยกันพึ่งพาอาศัยกัน ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่พึ่งพาอาศัยกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ อยู่ด้วยกันไม่รอด เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวนี้โอ้วุ่นวายไปหมด
812 811 836
อ้าวถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกไหมครับ
ถูกแล้วพอแล้วหรือยัง
ถูกบ่ครับผม
ครับผม
มีอะไรถามไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี ถ้าไม่มีเดี๋ยวเจ้าแม่จะออกนะมันร้อน
ครับ
โอ้เจ้าแม่จะไปแล้ว
เดี๋ยววันหลัง ถ้าถูกก็อย่าลืมนะอีกนะ
นี่นะครับตะเคียนนะครับ ที่ผูกผ้าเจ็ดสีนะครับแต่จริงๆแล้วบ้านหลังนี้เป็น
คนไหน
เสาไม้ตะเคียนทั้งหลังเลยนะครับนี่ครับ
คนนี้
อ่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เจ้าแม่เจ้าปู่เขาพูด
เอาปูเข้าต่อเอา
อ๋อปูมาบ่
ปูมาต่อเอา
ปูมาแล้ว
เจาะเลียอังโกเจียอังโกลมอกลเชีย เชียมากาลเจียอังโกลมอกลจอตอโกลมอกเกีย เชียมังโกลิเจียอังโกโปโลนองโกเกียอังมังเจีย
เอาปูมาต่อครับ
ปูมาต่อ
เชียละมังโกลิเชียอังโกลมอปูไม่ให้อะไรหรอกปูจะมาคุยเฉยๆ
ดูปูก่อน
โอ้
เจ้าแม่ให้แล้วให้ทำไมเยอะแยะ จะเอาไปทำไมเยอะ
อืม
เอา
ปูบ่ให้ตัวเด็ดๆบ่ครับ
ก็ให้เยอะแล้ว
ปูว่าให้ตัวเด็ด
ให้ปูตัวเดียวเด็ดเออเด็ดของปู
ปูให้ตัวเดียวเด็ดๆยังไง
ตัวไหน
บอกเจ้าแม่ก็ให้แล้วจะให้อังปูให้อีกเหรอ วันหลังก็เอานะลูกนะ
วันนี้แหละเนาะ
โอ้ยมาเร่งเอาอีกแล้วถ้าพูดแบบนี้ล่ะ
มาเล่งเอา
มาเร่งเอา ถึงว่า อารมณ์กอเหล็กที่ละกะเราคงไม่เจ็บปังไปหมด ถ้าให้เยอะก็บอกว่าเยอะ
ส่องเหล็กตะเกียงอยู่ไหน
ถ้าให้เยอะก็บอกว่าเยอะถ้าให้ไม่เยอะก็บอกว่าไม่เยอะจะเอาอย่างไรแน่เอา
ให้เยอะก็บอกว่าเยอะ
ให้เยอะก็บอกว่าหวยทำไมเยอะแท้
ให้น้อยก็อยากแต่
ไม่มีตังค์ซื้อบางคนก็บอกว่าไม่มีตังค์ซื้อมันเยอะเกิน
ให้น้อยก็ยังจะมาขออีก
ให้แล้วมาขอเอาอีก
เอายังไงดีมนุษย์
เอายังไงมนุษย์มันเชื่อใจยากเนาะ พอละแค่นี้แหละ
ได้
ปู บอกว่าปูบอกว่าปูบอกว่าให้ระมัดระวัง
ปู่บอกว่าไงครับ
ปูบอกว่ายังไงเนาะ
ปูบอกว่าทีหลังให้ระมัดระวังหน่อยระมัดระวังอะไรระมัดระวังไหนระมัดระวังอะไร เวลาจะเข้าเวลาจะมาเวลาจะเข้ามาเนี่ยขอให้รู้ ใช่ไหม เราจะขึ้นมาเวลาจะลงก็ขอให้รู้ รู้อะไร
ครับ
คงแปลออกใช่ไหม
ครับ
เอาดีแล้ว
ปู่ไม่มีเลขลาวเหรอ
เอาจะเอาเลขลาวเอาเลขไทยแล้วก็เอาเลขลาว
เจ้าแม่ตะเคียนให้เลขไทยไปแล้วปู่ขอเลขลาว
เออปูเป็นเลขลาว
โอ้
หน่อย
เอา
จะขอเลขเราปู่อ่ะ
อ่า
เลขลาวปู วันนี้วันพุธใช่ไหม
วันพุธ
เออ วันพุธครับ
60 นะ 60 นะ
60
60
60 เอาตัวเดียว
60 ตัวเดียว
วันพุธนี่ปู่จะให้เลขลาว
ลาว ลาว ไปประเทศลาว
ลาว 60 ท่านผู้ชม จดไปด้วยเด้อ
60 61
60 61
เอาไปเลย
แน่นอนนะปู่
เอาเขาไปลองดูก่อนค่อยว่า
โอ้ มันลองเงิน ลองปุ๊บเสียเงินเลยนะปู่
ไม่เสีย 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 อย่ามาเสียว่าเสียนะ ไม่เสีย
ไม่เสียจริงนะ
จริง
เลขลาวตัวไหนปู่
6061
6061 อ้าว ท่านผู้ชมจดเลยครับ 6061
เอาไปประเทศ
อ้าว อันนี้ไม่ได้เขียนให้ดูเด้อ จำเอา
ผมไม่ได้เขียนให้เด้อ
6061
จดเอาเด้อ
เอาดูเจ้าแม่ข้างตะเคียนข้างหลังก็เป็นเนาะ ไม่เป็นไร ดูข้างหลัง
รอลาอาจารย์โชคว่า
6061
6061 6061 จะเอากี่เลขมันเยอะแยะนะลูก
เอาแค่นี้แหละฮะ
เอาแค่นี้แหละครับ
ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
6061
6061 เด้อ ไปลาว
ไปลาวนะครับ ไปแรกนี่นะครับท่านผู้ชมเด้อ
ส่วนรัฐบาลไทยแม่ตะเคียนให้
รัฐบาลไทยนี่คือเจ้าแม่ตะเคียนให้มาแล้ว
12 11
12 11 36
36
ชอบสามตัวเอา
ชอบสามตัว เอา 8 ใส่หลักร้อย
แมน
นี่อ่ะ
อ้าว พอแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
ดูอีกรอบสิ
สาธุ
สาธุ
ดูอีกรอบ ดูอีกรอบ ดูเลขอีกรอบก่อนที่จะล่ำลากันไป
อย่าลืมลาวนะครับ ไม่ได้เขียนให้นะครับท่านผู้ชม รับชมในช่วงที่ไลฟ์สดหรือย้อนหลังนะครับ วันนี้ก็ 60 61
6061 ประเทศเพื่อนบ้านเด้อ
เพื่อนบ้านไปเพื่อนบ้าน
สาธุ
อันนี้รัฐบาลไทยนะครับ อ่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ยาย
ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ
เรียบร้อยแล้วยาย
รับชมนะครับ
ยายถือให้ดูหน่อยครับ
นะครับ หลายงวดแล้วครับ บ่ได้ตามยายบุญเนาะนะครับ
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ปกติยายบุญจะไปสื่อที่แม่ตะเคียนข้างนอกเนาะ วันนี้สื่อที่บ้านเลย เพราะว่า
ลุงที่บ้าน
นี่นะครับ เพราะว่าเสา
ต้องรีบกลับ
เสาบ้าน
ถ้าอาจารย์
ยายบุญ
ถ้าอาจารย์ไม่มาปล่อยก็
ก็ไม่ปล่อย
ครับ
ก็จะไปช่วยงาน
อาจารย์มาปล่อยเขาถึงออกมา
นะครับ
อ๋อ
เน้นๆ คือ 12 11 36
ก็ขอทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ คุณวิรัต
812 811 836 เด้อพี่น้อง
อยากได้สามตัวก็เอา 8 ไปใส่หลักร้อยเด้อ รัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568
น่าจะเป็นคนเพื่อนบ้านเขาบอก
วันนี้มากันหลายช่องนะครับ เสียงอาจจะสวนกันมั่งเด้อ
แม่นเนาะนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้เป็น
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
รัฐบาลไทยเนาะนะครับ เพื่อนบ้าน
สวัสดี
จดเอาเองเด้อครับ 6061 นะครับ คุณวิรัตเด้อนะครับ จดไปเนี่ยนะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อน
ครับ พอแล้วครับ
ขอให้ทุกท่าน
พอแล้ว คุณยายโชว์นานแล้วครับ
อย่าเจ็บอย่าจน
ได้แล้วครับ
ร่ำรวยมีเงินใช้ตลอดปีและก็ตลอดไป
อ่ะ ก็
ขอบคุณคุณยายบุญครับผม
ขอบคุณยายบุญครับ ครับผม สวัสดีครับ อ่ะ สำหรับไลฟ์สดนี้นะครับ ก็คงจะล่ำลากันไปนะครับ วันนี้ขึ้นมาถ่ายทำบุญบ้านของยายบุญเลยนะครับ เพราะว่ายายบุญบอกว่าตะเคียนอยู่ที่บ้านเพิ่งจะเปิดเผยครั้งแรกนะครับ เพิ่งจะเปิดเผย ปกติยายบุญนี่ก็เป็นแม่ร่างที่ไปสื่อหลายๆ ที่เนาะ แต่วันนี้ยายบุญอนุญาตให้เราขึ้นมาบนบ้านเลยนะครับ อ่ะ ก็คงจะล่ำลากันไปเนาะ ไว้พบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะครับ
เอาแล้วสองตัว
เออ ฉีดน้ำหอมแล้วก็แบบเลย สองตัวตรงนี้